DRK Beauty Clinic ศูนย์ศัลยกรรมความงามครบวงจรระดับพรีเมียม ศัลยกรรมยุบโหนกแก้ม หรือ Cheekbone Contour นวัตกรรม 4 มิติ ขั้นตอนแรกจะต้องทำโปรแกรมจำลองใบหน้าแบบ CT Scan เพื่อตรวจสอบโครงสร้างภายใต้ผิว หลังจากนั้นข้อมูลจะถูกบันทึกและส่งขึ้นแบบ 3D Model หรือ Skull Prototype เพื่อจำลองโครงหน้าและทำการวางแผนการผ่าตัดร่วมกับคนไข้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ขั้นตอนเริ่มการผ่าตัด วิสัญญีแพทย์จะทำการวางยาสลบคนไข้ หลังจากนั้นแพทย์ผู้ผ่าตัดทำการเปิดแผลด้านในช่องปาก เพื่อไม่ให้เห็นรอยแผลหลังผ่าตัด จากนั้นแพทย์ผู้ผ่าตัดเลือกใช้เครื่องมือพิเศษ เพื่อตัดและกรอกระดูกชิ้นที่ไม่ต้องการออก หรือตามที่ได้วางแผนก่อนการผ่าตัดไว้ ซึ่งอาจมีการเปิดแผลบริเวณหน้าใบหูร่วมด้วย ซึ่งจะมีรอยแผลเพียง 3-5 มิลลิเมตร เพื่อให้แพทย์สามารถเข้าไปจัดเรียงกระดูกชิ้นที่ต้องการได้ตามองศาที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากการวางแผนก่อนการผ่าตัดผ่านโมเดล แบบจำลองกระดูกหน้า ที่ได้มีการออกแบบร่วมกับคนไข้ ทำให้สามารถคาดคะเนผลหลังการผ่าตัดได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นแพทย์จะใช้สกรูไทเทเนียมเชื่อมกระดูกให้ติดกัน มีความคงทนสูงและปลอดภัย ไม่มีผลกระทบและปัญหาต่อการเข้าเครื่องสแกนต่างๆ หรือไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันหลังการผ่าตัด ขั้นตอนหลังการผ่าตัดเสร็จสิ้น แพทย์ผู้ผ่าตัดจะทำการเย็บปิดแผลทั้งสองบริเวณด้วยการใช้ไหมละลาย ซึ่งหลังผ่าตัดจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนในบริเวณที่ทำการผ่าตัดออกไป